สีเรื่อง มีสวนสนุกมาเปิดใหม่ อ้าวลูกลูกมีอะไรมาเนี่ยมาอยู่ที่คุณแม่เนี่ย คุณแม่ค่ะ มีสวนสนุกมาเปิดใหม่ด้วยหนูอยากเล่นน่ะฮะ ผมก็อยากไปเหมือนกันนะสวนสนุกนั่นน่ะ อ๋อได้สิลูกเปลี่ยนชุดก่อนไหมอ่ะ นี่น้อง เปลี่ยนชุดเร็วเอาแม่ โอ้ยน้องน้องน้องมานี่มานี่ เราจะไปเปลี่ยนชุดโอเคไหม โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เธอเนี่ยนะ ไปอยู่ข้างนอกก่อนก็ได้นะ อ่าคุณแม่อยู่ตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ โอเคเดี๋ยวหนูรออยู่ข้างนอกแล้วกันไปอาบน้ำเด็กๆแยกย้ายกันไปอาบน้ำเลยนะจ๊ะ ครับ ให้ฉันไปอาบน้ำก่อนดีกว่า ชึบส่วนผมก็จะไปเปลี่ยนเสื้อผมอาบแล้วจะลูกใส่ชุดนี้ไปกันแล้วน้องเสร็จยังเนี่ยถ้าเสร็จแล้วลูกๆไปรอข้างนอกเลยนะจ๊ะ ไป น้องๆเร็วๆจ้าเร็ว เร็วๆนะคุณแม่หนูกำลังจะเปลี่ยนชุด โอ้ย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 เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดชุดนี้ก็ได้สวยแล้ว เราไปไหนกันเนี่ยนี่รอหนูด้วยสิอ่ะน่าเด็กๆตามมาแล้วกันนะหนูมามามา คุณแม่สนามแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะจ๊ะลูกก็อยู่ตรงสนามเด็กเล่น ที่พวกเราเล่นไงแม่ อ๋ออ๋อนั่นไงแม่เห็นแล้วแหละ นั่นไงแม่เห็นแล้ว ข้ามถนนดีๆนะเดี๋ยวแม่ จับมือให้แล้วกันนะมาโอ้หนูหนูหนู มาเร็วมา ข้าม ก็ต้องดูรถก่อนเข้าใจไหมไปเร็วไปเร็ว คุณแม่คะนั่นไง สนามเด็กเล่นที่พวกเราพูด โห เหนื่อยเหมือนกันนั่นแหละ แม่หนูอยากเล่นบ้านบอลอยากเล่นแล้วรีบๆไปกันเถอะ ได้ลูกมามา เย่เย่เฮ้โอ้โหบ้านบอลใหญ่จังเลยอะคุณแม่ โอเคลูกๆรออยู่ตรงนี้นะโอเคไหม ครับ เดี๋ยวเอ้ยเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวแม่นั่งดูเองค่ะพี่พี่พี่เราไปเล่นกันดีกว่าเอาแม่ไหม ก็ดีดีเหมือนกันนะ แล้วเราจะเล่นอะไรอ่ะ เล่นบ้านบอลไหมหรือบ้านบอลดี น่าเล่นด้วยนี่อะไรเนี่ย มันน่าจะเป็นบ้านบอลนั่นแหละโอ้ มีบ้านบอลน้ำแล้วก็บ้านบอลในนี้เราเล่นอะไรดี เล่นบ้านบอลนี้แหละโอ้มาเร็วมาเร็ว เล่นซ่อนแอบกันไหม โอ้อะไรของเธอเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่จะไปเล่นอันนู้นนะโอเคเล่นอันนู้นนะไม่ต้องตามมาเข้าใจไหม อ้าว แม่เล่นอะไรดีเนี่ยพี่เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรไงเล่นอันนี้โหขึ้นยากจังเลยเอ๊ะอันนี้อะไร โหมันบ้านบอลน้ำนี่เธอไม่มาเล่นบ้านบอลน้ำเหรอ ไม่อ่ะหนูจะเล่นอันนี้ เฮ้ยมีสำรวจอื่นๆไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไร มีบันดงบันไดด้วย มันคืออะไรนะเอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมอันนี้มันอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย มีห้องน้ำด้วยแหละเนี่ย เอ๊ะนี่มันคืออะไรเนี่ยมันต้องขึ้นทางไหน อ๋อมันต้องขึ้นทาง อ๋อต้องขึ้นทางนี้สินะคืออะไร เฮ้ยมีเขาวงกตน้ำด้วยอ่ะน้องไม่มาเล่น เราก็เล่นได้ฮ่า <laughs> สวนสวนสนุกที่นี่มันใหญ่จังเลยนะ เล่นก็คงสนุกไม่บงไม่เบื่อด้วยอ่ะ เอแล้วอันนี้มันคืออะไรเนี่ย เป็นแก้วกระจกใสๆด้วย โอ้อะไรก็ไม่รู้จะดูดิมันเดินไปได้หรือเปล่านะเฮ้ย ปวดท้องก็เกินปวดท้องปวดท้อง ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย นั่นไงห้องน้ำห้องน้ำชายอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย น่าจะเป็นห้องน้ำชายนะ ไม่ไหวแล้ว เจ็บท้องมากเลยใช่ห้องน้ำชายไหมเนี่ย โอ้ยเจ้าประตู อ้าวห้องน้ำอะไรไม่มีส้วม โห ห้องน้ำไม่มีส้วมส้วมพังเหนื่อยเนี่ยฉันจะขี้ยังไงเนี่ย อ้าวห้องน้ำไม่มีส้วมแล้วฉันจะขี้ยังไงแล้วพระเจ้าโอ้ย ข้างดงก็ได้ไม่มีใครเห็นหรอก สงสัยเขาลืมใส่ส้วมโอ้ย ตรงที่ มีแล้วเชื่อเชื่อพี่ไปทำอะไรอ่ะเล่นนานจังเลยอ่ะนี่เราก็เล่นบ้านบอลนี่ไปไม่มีบ้านบอลน้ำอย่างที่พี่บอกเลย แต่ว่าไม่เอาเราไม่ชอบน้ำเท่าไหร่เราจะไปเล่นบ้านบอลเขาวงกตมันไม่ใช่บ้านบอลเขาวงกตนี่นะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ คุณแม่คุณแม่ขาหนูเล่นตรงนี้ไหมคะ เล่นได้ลูกอย่าไปไกลนะ แม่ก็พูดอย่างนี้อยู่ตลอดแล้วว่าเล่นได้ลูกอย่าไปไกลนะหนูก็เล่นได้อยู่เนี่ย ก็แม่แค่เตือนไงลูก นี่อะไรอ่ะ โอ้ สระอาบน้ำเหรอเนี่ย เป็นสไลเดอร์ลงมาแล้วก็ลงน้ำโอ้ก็หนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยมันต้องน่าจะขึ้นทางนู้นนะ เดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้ดีกว่าแล้วพี่ไปทำอะไรเนี่ยไม่มาเล่นสไลเดอร์น้ำหรออันนี้อะไรอ๋อ พี่น่าจะมาแล้วนะ นี่สไลเดอร์น้ำดีกว่ายูฮู สนุกไม่บอกเลย <laughs> นี่อะไรอ่ะหูมันเขาวงกตน้ำสินะเนี่ย ว้าว น่าทึ่งจังเลยกับเขาวงกตน้ำ เล่นเล่นเล่นดีกว่า มันต้องไปทางไหน เนี่ย มาทางไหนนะ อีอันนี้แหละ เดี๋ยวอีเดียเนี่ย โอ้เขาวงกตแม่มันไปทางนี้สินะ มันก็มาโผล่ มันต้องออกตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เขาอุ้ยเจอเงินด้วยอ่ะหูในเขาวงกตมีเงินด้วยอ่ะอุ้ย น่าจะเป็นทางออกนะ ใช่จริงๆด้วยนี่เป็นทางออก โอ้แล้วพี่ไปทำอะไรเนี่ย ปวดท้องจังเลยเอ้ยตรงนี้เป็นอะไร ว้าวเป็นที่กินข้าวเหรอเนี่ย น่ากินจังเลยอ่ะมันใช่ที่กินข้าวเนี่ยมันมีน้ำด้วยอ่ะ โห สนามเด็กเล่นที่นี่ น้ำท่วมประสิทธา เอ้ยเอ้ยพี่ทำอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยน้องเห็นแล้วเว้ย อะไรของแก ห้องน้ำไม่มีส้วมแล้วแกมาอะไรกับฉัน น้องจอมแสบ ใครว่าน้องจอมแสบนี่ ฮะ น้องจอมแสบเลย